โอ้ยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นทาง FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพลอย Channel อีกแล้ว โดยมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านโคกน้อยเนาะหรือว่าบ้านโคกปะวายนั่นเอง ก็คือมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาหามาสอบถามเนาะคือเอื้อยผู้หนึงเนาะที่ว่า มาสอบถามเรื่องของสาวเต็มเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ว่าที่เพิ่นได้หายตัวไปเนาะก็คือสิได้มาสอบถามเนาะคือเอื้อยผู้นี้เพิ่นก็เป็นคนเฮือนใกล้เนาะเพื่อนพี่น้องเฮือนใกล้คนใกล้คนเคียงกันคนรู้จักกันแบบเคยลิ้นนํกันเนาะมื้อนี้เราก็สิได้มาสอบถามว่า ก่อนที่เพิ่นสิหายตัวไปเพิ่นก็ได้ได้สั่งลาอยู่บ่ได้บอกได้กล่าวเรื่องอีหยังอยู่บ่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เห็นว่าเพิ่นเป็นคนรู้จักกันเนาะก็สิได้เข้าไปสอบถามเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องพลอยก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้องพลอยมาเลยเนาะเฮาก็สิเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยเฮาก็เข้าไปทักทายสบายดีเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะสบายด
สบายดีสบายดีเด้อ
สบายีดีเนาะ
โดย
ก็ฮอดจอดถึงเพื่อนขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย โดย
โดย
กาสทีมสาวาสนาก็ยังบ่เคยมาจ้าเทื่อเนาะ
แม่นมาหา
เบิ
โดย
เพิ่นเป็นครั้งแรก
ดทีมงานนี่เนาะ
ครั้งแรกเนาะ
เป็นครั้งแรกก็ได้สีขออนุญาตถามซื้อน้องขึ้นกันเนาะ
มาหาเพิ่นครั้งแรกมา
โดย
ซื้อหยังเนาะ
ชื่อตี้
น้องตี้เนาะ
ซิตี้ สาวตี้วันน้องตี้สาวตี้เนาะ
โดย
โดยอายุเท่าไหรเนาะ
โดย
อายุเจ้าน่ะเท่าไหร่เจ้าปี
อายุสิบแปด
อายุสิบแปด
สิบแปดปี
อายุสิบแปดปีเนาะ
ปี
รวมเป็นสาว
โดย
ยังน้อยอยู่
เลย
แปดปี
ก็เคยเห็นแต่ช่องอื่นมาถ่ายเนาะ
โดยเอื้อย
ทีมงานของพวกเฮาก็ยังบ่เคยมาถ่ายจ้าเทื่อ
แม่น
มาหา
โดย
นี่ก็เป็นครั้งแรก
เพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
แม่น
เลยสิมาถามไทยน้องขึ้นเนาะ
โดย
โดยเอื้อย
มาทำเรื่องราวเนาะ อันนี้เพิ่นก็เป็นหมู่กับอ่าสาวเต็ม
เรื่องราว สาวสาวเต็มเพิ่น
โดย
เนาะ
เนาะ เลย
โดย
โดย
เลย
ก็เลยอยากรู้เรื่องที่สาวเต็มไปมาเนาะ
เรื่องราวเนาะ
โดย
โดยว่าเรื่องราวของเพิ่นกับ
โดย
แม่น
จังไงน้องที่กาเพิ่นก็ได้บอกได้ติดต่อหาเจ้าอยู่บ่
บ่ บ่ได้ติดต่อกับเอื้อยเพิ่น
โอ
ส่วนห้ลายก็มีแต่ย่างไปหากันโลด เพราะว่ามันใกล้
โอ้มีแต่ย่างมาหาเลย
อือ
อ๋อเพื่อนเพิ่นใกล้กันประมาณนี้แหละเนาะ
โดยเรือนใกล้กัน
อ๋อ
มันใกล้กันมีแต่ย่างข้ามรั้วไปหาเลยแต่ละเทื่อ
โดย
โดยโดยโดย
โดย
ก็ตอนเพิ่นอยู่ก็ดิ้นน้ำกันประจำบ่
ก็ลิ้นอยู่ มื้อใดเพิ่นอยู่เรือนก็ไปลิ้นนำเพิ่น
โอ
มื้อใดเพิ่น้ไปข้างนอกนี่ก็บ่ได้ลิ้นนำเพิ่น
โดยโดยโดย
โดย
ก็มือเพิ่นสิหายไปได้ซะน้องติก็ได้ไปดิ้นน้ำเพิ่นอยู่ว่ามือเพิ่นหลังจากก่อนหั่นน่ะก่อนที่เพิ่นจะไปอะ
ก็ไปลิ้นนำเพิ่นเอื้อยเพิ่นอยู่
โอ้ โดยโดยโดยเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังให้ฟัง
บ่ ก็บ่ได้เว้าหยังกับเอื้อยเพิ่นเลยไปเล่นปกตินี่แหละ
โดยไปดินปกติเนาะ
น้องก็ แม่นแม่น
โดย
เพิ่นก็บ่ได้อันแบบมีผิดปกติหยังบ่
บ่เอื้อยเพิ่นก็บ่มีคือเก่าแหละ
โอ้เพิ่นก็ปกติเนาะดิน
ก็ปกติคือเก่าเพิ่น
ดินหัวม่วนกันธรรมดาปกติเนาะ
แม่นแม่น
โดย
อืม
แม่น
บัดนี้บัดนี้เพิ่นไปกันเจ้าก็บ่ได้ฮู้เนาะ
บ่ได้รู้เท่าเอื้อยแต้มมาถาม
โอ
โอ้
้
น้องจึงรู้
โดย
แล้วเพิ่นมาถามเจ้าบ่เดี๋ยว
แม่นแม่นเอื้อยแต้มเพิ่นขี่รถมาถามหั้นนะ
โอ้เพิ่นมาถามว่าจังใด
ถามว่าเห็นสาวเต็มอยู่บ่เพิ่นน่ะ
อืมแต่เจ้าก็ว่าบ่เห็นเนาะบ่ฮู้เนาะ
อื้อ น้องก็บ่รู้เดะน้องก็ออกไปดิ้นเบิดมื้อ
อืม เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังเจ้าเนาะ
แม่นน้องก็บ่ได้อยู่เรือน
แล้วก็บ่มีพิรุธนำเนาะ
แม่นเพิ่นก็
โดย
น้องก็ออกไปดิ้นข้างนอก
บ่ฮู้บ่จักพี่น้องเอ้ยก็เป็นหมู่กันอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้แบบอ่ามีพิรุธอิหยังเนาะเพิ่นบ่ได้บอกอิหยัง
แล้วก็บ่ได้อยู่นำกันตลอดเนาะ
โดยบางเรื่องเพิ่นก็อาจจะบ่บอกก็มีเนาะ
แม่น แม่น
แม่นแม่น
แต่เพิ่นก็
เรื่องส่วนตัวเนาะ
แม่น
โดย
มันก็เรื่องส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นก็คงบ่บอกมา
อ๋อ
เพราะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเดะ
เพิ่นบอกบ่ได้บางเทื่อเนาะ
โดย เออเจ้าก็ตกใจอยู่บ่ตอนเอื้อยเพิ่นมาหาเจ้าน่ะ
ก็ตกใจอยู่ตอนเอื้อยแต้มมาเว้าว่าเอื้อยเต็มเวอร์นี่นะ
อืม อืมเพิ่นก็ถามเจ้าเนาะว่าเห็นบ่เป็นหยังแน่เนาะ
โดยโดย
เจ้าก็ตกใจว่าบ่ฮู้เรื่องผู้เรื่องงงๆเจ้าก็ได้เนาะเพิ่นมาหากันเนาะ
แม่น ก็งงอยู่เพราะว่า
อืม
กำลังตื่นนอนแล้วเอื้อยเพิ่นมาถามเลยมื้อน่ะ
อืมเดี๋ยวเป็นจังไดบัดนี้เพิ่นเห็นแล้วบ่จังได
ยังบ่รู้เอื้อยเลย
โอ้เจ้าก็ยังบ่ได้ไปถามไปหยังเพิ่นเลยบ่
แม่นยังบ่ได้ไป
โอ้ปกติเจ้าก็สิไปดินเฮือนเพิ่นตลอดเนาะ
อืมสิไปเล่นนำเอื้อยตลอดเลยปกติ
อืม
จักมือแล้วเพิ่นหายไปนะ
เอื้อยเพิ่นมาถามหาวันที่สามวันที่สามสิบบ่หรือวันที่สามสิบเอ็ดแหละเอื้อยเพิ่นมาถาม
โดยก็แต่ปีใหม่ได้เนาะ
โดย
แม่นน้องก็จำ
แม่นแม่นปี
ใกล้สิ
บ่ค่อยได้
ใหม่เลย
ฮอดปีใหม่แล้วเนาะว่าง่ายๆกันเนาะ
โดย
โดย
แม่นปีใหม่
แม่น
โอ
หายตัวอันไปพร้อมปีใหม่เลย
้
แม่นแม่น
เดี๋ยวว่าง่ายๆก็ครอบครัวเพิ่นก็งงนะเนาะแบบบ่เห็นเพิ่นเพิ่นไปบัดเดียวบ่
ขนาดน้องก็ยังงงอยู่เลย
โอ้
เพราะว่าแต่ครอบครัวเลย
จักไปไหนจักจักไปใส่ไปไทยหรือไปใส่ได้เนาะ
แม่นก็ยังอันนี้อยู่
ลูกเพิ่นได้ซะนะลูกเพิ่นก็เอาไปนำบ่
แม่น้องบุญมีก็ไปนำกัน
โอ้
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ปะลูกเพิ่นเนาะ
เออนี่ก็ไปนำกัน
แม่น
ลูกก็ไปนำกัน
ลูกเพิ่น
ก็คงสิมีทางไปเนาะเบิ่งเนาะ
เลยเนาะ
แม่นก็น่าสิแม่นแหละ
ขออนุญาตถามลูกเพิ่นอายุจักปี
น่าสิห้าปีหรือหกปีมั้งน้องก็
โอ
อ๋อน้อยอยู่เนาะน้อย
้ก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดยโดย
อยู่เนาะ
น้องก็บ่รู้จักเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ถามอายุลูกเพิ่น
โดย
เอาว่าง่ายๆก็เจ้ากับเพิ่นนี่ก็เป็นเอ่อเอ่อเพิ่นนี่เป็นรุ่นเอื้อยเจ้าเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นเอื้อย
โดย โอ
โอ้แต่ว่าก็ไป้นำกันเนาะ
เพิ่นเป็นเอื้อยเนาะ
แม่นไปเล่นนำเอื้อยปกติ
อืม
บ่แม่นว่าหมู่ดอกเอื้อยกับน้อง
อืม
ที่หามาหาถามข่าวๆนี่ก็ทั้งเป็นห่วงเนาะ
โดย
โดย
เป็นห่วงทาง
เป็นห่วงว่า
แม่น
น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากลัวจะว่าถ้าไปดีก็ก็สิดีไปอยู่ดอกเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
กลัวจะไปว่าไอ้โจรนี่ยังบ่จับไปบ่
ยันว่าบ่ยันว่า
แม่นแนวบ่
ประมาณนี้
บ่ไปทางบ่ดี
ดีเนาะ
แม่นถึงคนลักพา
เนาะ
แม่น
ตัวบ่นี่นี่
แม่น
อย่างก็มีลูกน้อยไปนำเนาะ
ก็เลยได้มาถามอ่า
โดย
ติดตามพ่อแม่พี่น้องเลย
ติดตามติดตาม
แม่น
โดย
ถามข่าวถามข่าวเพิ่น
แม่นติดตามเฮาก็สิได้ฮู้เรื่องอะนะเ
โดย
โดย
พื่อว่าน้องตี้เพิ่นฮู้เนาะ
โดยเขาก็จะได้มาถามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็
โดย
แม่น
เป็นหมู่กันเนาะ
โดยเพิ่นเป็น
แม่น
อีกอย่างหนึ่งขึ้นกับเพื่อนใกล้กันน้ำเนาะ
หมู่กับ เพราะว่าเพิ่นสิสนิทกว่า
โดย
แม่น
คนอื่น
คนอื่นแม่น
โดย
แม่น
โดย
เพราะว่าตอนนั้นน้องก็บ่ได้อยู่เรือนน้องอะ
โอ
อื
้
โดย
มโดยโดย
อันมื้อที่เพิ่นหายตัวไปหั้นเนาะ
แม่นน้องบ่ได้อยู่
อืมแต่เจ้าก็งงแล้วเนาะเพิ่นมาหากันเนาะก็บ่ฮู้หยัง
แม่นแม่น
ก็คือว่าแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกไผเนาะนี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ไป
แม่นเอื้อย
แบบ
แม่น
ตัวเพิ่นเองเนาะ
ไปเองเลยแบบบ่ได้บอกผู้ใดเนาะแล้ว
โดย
ก็ขอให้ไปก็ได้ดี
ก็บ่มีพิรุธนำ
แม่นแม่น
ก็ใครอยู่กลัวว่าจะโจรตัวขโมยอุ้มตัวไปประมาณนี้
โดย แบบถูกหลอกเนาะ แม่นแล้วก็ถูกหลอกแล้วก็
แม่น
แม่นก็
ย้านแบบ
แม่น
ยัน
ขโมยมันยังแบบลักพาตัว
คิดย้านอยู่บ่เนาะก็
อีกอย่างหนึงก็เป็นห่วงลูกคน
มันยังไป
ก็ทางทีมงานทางก็
น้ำเนาะ
แม่นลูกเพิ่นก็ยัง
เลยเป็นห่วงล่ะเนาะ
ลูกก็
น้อย
บ่ดีนำหั้นแหละเนาะ
เป็นแม่ยิ่งน้ำอีกเด้
แม่น
โดย
ก็เลยมาถามเนาะ
ก็เลยมาถามข่าวๆเบิ่งก่อนเนาะ
ข่าวๆเพิ่น
โดย
โดย
เพราะว่าน้องเป็นก็เป็นคนที่ทาง FC เฮาก็ที่สิรู้จักหลายเนาะ
สนิทเพิ่นเออแล้วก็ โดย
โดยเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ว่า
โดย
แม่น
คนรู้จักหลายเนาะ
โดย
โดยเฮาก็ได้เป็นห่วงเพิ่นแน่เนาะทางทีม
โดย
โดย
งานของเฮาก็ได้มากันหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
หลายคน
แม่น
หลายช่องเนาะ
มื้อนี้เนาะ
มาครบ
โดย
แม่น
ทีมงานมื้อนี้มาหลายเนาะ
โดย
หลายช่องที่มาหาเพิ่นในมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็มาสอบถามเรื่องนี้ล่ะ
โดยโดยเอื้อย
แต่จะได้กินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้นะ
กินแล้วเอื้อย
โอ้
เอาเป็นว่าน้องตี้นี่ก็บ่ฮู้เลยเนาะ
แม่
แม่น
โดย
เพิ่นก็งงนะ
รู้จัก แม่นบ่ฮู้จัก
บ่รู้สาเหตุที่ไปที่มาเนาะ
สาเหตุ แม่นอยู่
แม่ก็บ่รู้คือกัน
อืม
ว่าน้องก็บ่ค่อยอยู่เรือน
โดยก็น้องเพิ่นก็ตอบไล่ซำนี้แหละพี่น้องกันเนาะ
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้แชทหาบ่ได้โทรหาเลยบ่
ตอบเกินไปก็คือสิบ่
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อ
ได้เนาะ
คันอยู่บ้านแน่น้องยังบ่ได้
หาไผนะว่าง่ายๆกันเนาะ
ตอบตามเป็นจริง
แชตเลย
โดย
แต่น้องย้ายไปโลด
โอ้โดยโดย
ก็คือว่าเนาะขนาดว่าครอบครัวเพิ่นเองก็ยังแบบ
บ่รู้เนาะ
บ่ฮู้เลยเนาะ
แม่นเพิ่นก็คือไปบ่ให้ไปฮู้เนาะ
แต่เพิ่นก็ยังแบบ แม่นเพิ่นก็ยังมาหาแบบมาถามเมืองน้องตี้เนาะเพิ่นก็ยังมานะตอนเช้าเพิ่นก็งงๆอยู่
โดย
แม่น
แบบบ่มีไผฮู้เลยเนาะว่าง่ายๆกะ
โดยข้างนอกมันก็บ่ฮู้เลย
โดย
โดย
กะเฮากะเห็นหลายๆช่องเนาะเพิ่นไปถ่ายเนาะเฮากะเลยอยากฮู้ข่าวๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น โดย
เลยเอามาถามน้องตี้เบิ่งว่าเทื่อน้องตี้ฮู้
แม่น
แม่น
โดยเอื้อย
เราก็เป็นผู้นำว่าจังซั่นเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
แม่นโดย
นำนำห้อยว่าง่าย
เพราะว่า
น้ำห้อย
จะได้ให้ FC เฮาฮู้เนาะว่าเพิ่นไปไสมาไสหรือว่าเพิ่นหายไปไสเนาะก็ได้ให้
ๆโดย แม่น
FC รุ่นชมถ้าพอได้เห็นก็ได้บอกได้เนาะ
แม่น
โดยโดย
โดย
แม่น
บางทีเพิ่นไปไทยไปหยังเห็นก็บอกช่องทีมงานเฮาเนาะว่าเออเพิ่นอยู่ไสมาไสเนี่ยนะ
จะได้บอก โดยเพิ่นอยู่ นั่นอยู่นี่เนาะ
โดย
แม่น
อืมเราก็จะได้ฮู้เนาะ
โดยโดย
โดย
แล้วอีกอย่างเพิ่นก็ FC ก็หลายแน่
แม่น FC สาวเต็มกะลายเพิ่นก็เป็นคนว่าชื่อว่าคนดังเติบแต่เนาะ
โดย คนดังผู้หนึง
โดยแม่น
โดย
ก็เฮาก็เลยว่ามาหาเพิ่นมาถามเพิ่น
โดย
โดยเอื้อย
ด้วยความเป็นห่วงเพิ่นเด้เป็นห่วงเป็นใยทั้งลูกเพิ่นแน่เนาะ
อืม แม่นเป็นห่วงคน ห่วงเป็นใย
โดย
โดย
ทั้งครอบครัวของเพิ่นพร้อมมาแล้วพ่อแม่
แม่น
โดย
เพิ่นก็เป็นห่วงพอแฮงเนาะ
โดย โดย
โดย
โดย
ก็เป็นห่วงแม่นอยู่
อืมโดย
ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็
ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็แก่เนาะก็
เข้าเลยเนาะ แม่น
แม่นแม่น
เลย ลูกหายไปที่ก็โอ้
ผู้เฒ่าก็อันนี้แล้ว
ตกใจเนาะ
แม่น
อย่างน้อยกับพ่อแม่เพิ่นฮู้กันแน่เนาะ
เพราะว่าพอคนหน้าก็ เห็นในคลิปเนาะเห็นในคลิปเอ่อช่องอื่นๆ
โดยกะเป็นตาอีโตนเนาะ
โดย
ที่ถ่ายไปก็โอ้ ถ้าเป็นเฮาก็จัก
เฮ็ดอะไรเนาะ
หัวใจมันสิต่อกันอยู่บ่
แม่นเนาะลูกทั้งคนเนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
อย่างก็มีหลานอีกไปนำหั้นนะ
แม่นก็มีแต่สาวอันนี้ก็ยังว่าสิ
ภายในเนาะ
ตามไปนู่นไปนี่ยังก็ยังใครอยู่เนาะอันนี้
กะ แม่ โดย
โดย
มีลูกน้อยน้ำพ่อแม่พี่น้องเลยก็เป็นห่วงอันใดอันยาเนาะ
มีลูกน้อยนำ เพิ่นก็เลยแบบ
แม่นแม่น
โดย
เป็นห่วงหลานแน่เป็นห่วงลูกแน่
แม่น
จักสิกินใส่นอนใส่แน่เนาะ
แม่นก็เป็นห่วงเอื้อยอยู่
โดย
จักสิอยู่ทางไหนนะ
นี่ก็
โดย
นั่นนี่อีกเนาะ
โดย
โดยโดย
แต่ว่าโทรไปเอื้อยเพิ่นก็บ่รับเดะ
แต่
โอ้เจ้าก็โทรไปอยู่บ่ล่ะ
แม่น
เพิ่นบ่ฮับเพิ่นบ่ได้บอกไผเลยเนาะ
อืม โดยโดย
เพิ่นบ่ได้บอกเลย
ก็แสดงว่าทางสาวเต็มนี่ก็ไป
เพิ่นมีได้เรื่องในใจกันหนักบ่ได้อา
แม่น
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ระบายเนาะ
ระบายให้ไผฟังเนาะ
แม่น
โดยอืมเพิ่นก็คือสิบ่ได้เว้าให้ไผฟังนะ
แต่ก็ทั้ง
อืมแม่น
ทีมงานของเราก็อธิษฐานว่าให้น้องเต็มปลอดภัยเนาะ
โดยให้เพิ่
โดย
โดยแม่น
นไปปลอดภัยให้แหละเนาะคำไปหาเงินหาคำก็ให้ปลอดภัยให้แหละ
แม่นให้น้องเต็มปลอดภัย แม่นย่านว่าเป็นอย่างอื่นนะ
แม่น
ย้านไปทางอื่นเนาะ
โดยกัน
แม่นย่านไป
ไปทางอื่น
ไปแนวนั้นก็ดี
ทางอื่น
ย้านแบบ
เนาะ
แม่น
แต่ก็
แบบคือเขาเจ้าว่าลักพาตกพาโตเนาะย้าน
แม่น
โดย
โดย
เฮาก็อะไรหลายอย่าง
ก็ยังให้น้องเต็มว่าเอ๊ะคิดว่าไปหาเงินหาทองเมืองไทยก็บ่บอกใครก็คือสิบ่ว่ากันเนาะ
โดย
บ่บอกพ่อบอกแม่ก็บ่ว่ากันดอกแต่ว่า
ถ้าได้ดีแล้วก็ให้เพิ่นติดต่อมาเนาะ
ติดต่อมาหาพ่อแม่ครอบครัวเนาะหรือ
แม่น
โดย
ว่าหมู่คู่
โดยโดย
เรือเพิ่นไปด้วยความอ่าเวลาอยากให้บ่ด้วยจังไดเนาะ
หรือว่าเพิ่นอ่าวู่วามเนาะ
ก็ยัง ด้วย
หรือว่าให้น้ำครอบครัวบ่ถือจังไดเนาะแต่ก็บ่ฮู้บ่มีไผฮู้อีก
แม่น
บ่มีไผรู้
เนาะ
แม่นบ่มีใครจักนี่
เหตุอัน
น้องก็เพราะว่า
พี่น้องเอ้ย
สาเหตุเนาะ
เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นน้องก็
แม่น
โดย
โอ้ก็แม่นอยู่
บ่ก้าวก่ายเพิ่นเดะ
โดยโดย
โดยโดยโดยก็แม่นความน้องอยู่เนาะ
โดย
กาสิก้าวก่ายก็บ่ฮู้เรื่องก็กล้าก่ายบ่ได้
เข้าใกล้บ่ได้เนาะ
ก้าวไกลบ่ได้คือเก่า
แม่นเพราะว่าเราบ่จัก
โดย
ก็
อ่าที่เป็นที่ไป
อีกอย่างก็
ที่ไปที่มา
ที่มาเนาะ
โดย
แม่นโดย
เว้าง่ายๆก็เราก็บ่รู้เรื่องเนาะ
แม่น
โดยเราคือซ้ำกับเฮาแหละนี่เนาะ
แต่ว่าเฮามาถามเพื่อนเราใกล้ชื่อว่าเราสนิท
โดย
โดย
ซื่อๆเนาะ
แม่น
โดย
ก็เป็นเรื่องปกติบ้านเรือนใกล้เนาะ
โดย
โดย
เราก็ต้องสอบถามบ้านเรือนใกล้คือว่าแหละ
คนใกล้เรือนเคียง
แม่น
ว่าเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันเนาะเคยไปมาหานำกันหั้นนะ
โดย เรา
เทื่อ
โดย
ก็จะ
เราเลยบอกทั้งพี่เนาะ
โดยเพิ่น
บ่ฮู้
บอกทั้งครอบครัวแต่บอกทั้งน้องตี้เนาะ
ได้บอก
แม่นเราก็
โดย
เพื่อมีแบบระบายให้ฟังในความใน
อยากมาถามเฉพาะบ่แสซื่อดอกเนาะ
โดย
ใจเนาะ
โดยโดย
ก็ด้วยความเป็นห่วงอะไรเนาะหลายๆคน
โดย
โดย
ไปก็ตกใจเห็นข่าวเห็นข่าวเพิ่น
โดย
ว่าหายตัวไปว่าพ่อแม่ก็บ่ฮู้เนาะแนวใดนะ
โดยแม่น
ก็เลยพากันมาหามาถามเพิ่น
แต่ว่ายังพี่หัวใจยังกระสับกระส่ายอยู่ว่าตอนนี้ก็คือบ่เห็นอันเอื้อยเพิ่นน่ะ
ก็เป็นห่วงเอื้อยเพิ่นอยู่
โอ้กระวนกระวายอยู่เนาะ
แม่น
อืมโอ้โดยโดย
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาเลยบ่ตั้งแต่ตะกี้ก็
บ่
มีแต่เจ้าโทรไปซื่อๆ
โทรไปหาเพิ่นตั้งแต่กี้เพิ่นเพิ่นบ่รับไปก็บ่ได้โทรไปเลยเดะ
เพิ่นบ่รับเนาะ
แต่ว่าโทรไปนี่ก็ติดอยู่เนาะ
แม่นถ้าโทรไปเพิ่นบ่รับนี่เราก็อยากอ่าบ่จักคำเว้าเนาะ
บ่อยากบ่จักคงเว้าเนาะมันก็คุยกันบ่ได้
แม่นคันบ่จักความว่าคือว่า เซ็ตเซ็ตก็สมอยอยู่บ่ตอบบ่หยังเนาะ
ก็ง่ายๆก็สื่อสารได้แต่ว่าแบบอ่าบ่ได้เว้านำกันนะเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่น
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่รับ
อีกฝ่ายบ่ตอบกลับเนาะ
สมมุติตอบกลับก็บ่สามารถที่ฮู้เรื่องนั้นได้เนาะ
โดยเพิ่นบ่ตอบ
โดยเอื้อย
ทางน้องเพิ่นตอบกลับก็ยังใครอยู่
พอสิได้ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเนาะ
เออแชตบอก แม่น
โดยโดย
อันนี้เพิ่นบ่บอกหยังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลยบ่ฮู้หยัง
โดย
แม่น
งงเพิ่นก็พี่น้องเลยเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่กัน
ก็กับเอื้อยหั้นแหละน้องก็
โอ้อืม
จั่งใดทีมงานของเรา
โดย
ได้เฮาก็ได้โอ้ได้ร่วมกับเอ่อน้องเพิ่นเนาะหลายพอสมควรแล้วเนาะ
โดย แม่น
แม่น
เฮาก็
โดยน้องตี้สิไปใช้มื้อนี้น้องตี้อะ
เพื่อนแหละ
บ่ได้ไปทางไหนเนาะอยู่เฮือนเนาะ
โดย
อืม
เฮาก็สิได้ร่ำลาน้องเพิ่นได้บัดนี้เฮาก็ได้โอ้ร่วมกันกับพ่อฮู้เรื่อง
โดยเอื้อยโดย
FC ก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะว่าเพิ่นก็บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังเลยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็
โดย
แม่น
ตกใจคือการที่สาวเต็มสาวเต็มเนาะสาวเต็มหายไปแบบนี้เนาะ
สเต็มเพิ่นหายไป
หายตัว
แม่น
โดย
ไปพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
และน้องยังเป็นห่วงเลย
โดย
โดย
อืมโดยอืมเฮาก็
ร่ำลาเพิ่นเนาะ
ลำลาเพิ่นเนาะ
โดย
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 สบายด
โดยสบายีดีเอื้อย
โดยสบายดีโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะคือทางน้องพลอยกับทีมงานหลาย ๆ คนมื้อนี้ก็มากันหลาย ๆ คนเลยเนาะเพราะว่าก็อยากมาสอบถามเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแหน่จักหน่อยเพราะว่าก็เรื่องคือสาวเต็มนี่ก็คือสิบ่มีผู้ใดเนาะอันที่สิบ่ฮู้จักเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิเพิ่นก็เป็นคนคนหนึงเนาะที่ว่าก็ดังอยู่เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยก็คือสิว่ามีหลายคนอยู่เนาะที่ก็คือสิฮู้จักเพิ่นดีเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องพลอยก็ยังบ่ฮู้เรื่องข่าวเนาะว่าเพิ่นก็แบบ อยู่เฮือนเนาะมื้อนั้นเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนหันนี่ก็บ่ได้มาลิ้นนำกันหันนี่ก่อนที่เพิ่นสิหายตัวไปกันเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยคือทางน้องพลอยก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางใดเนาะแต่เพิ่นก็ไปกับลูกเพิ่นเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะไปกับลูกสองคนเลยเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาเงินบ่หรือไปทางใดจังใดเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นเนาะเห็นแล้วก็ให้เพิ่นกลับมาเนาะก็ให้เพิ่นอยู่รอดปลอดภัยหั้นเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็ เรื่องของเพิ่นเนาะกับบ่อันทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าบ่อยากก้าวก่ายเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยก็บ่ได้ฮู้เรื่องราวกันดีเนาะแต่ว่าเฮือนใกล้คนลิ้นนำกันซื่อๆแต่ก็บ่ได้มีข่าวๆที่บอกเนาะว่าสิไปแนวใดจังใดเนาะก็บ่ได้มีอาการเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะโดยคือทางเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่าอยู่ทางใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโดยคือทางน้องพลอยก็กับทีมงานมื้อนี้ก็ได้เข้ามาสอบถามเนาะแต่ก็บ่ฮู้ความกันพอปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าไปทางใดจังใดเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยก็บ่มีหยังหลายเนาะน้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอให้เพิ่นไปอยู่ทางใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ปลอดภัยหั้นล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่ทางใดเนาะพ่อพี่น้อง ทางพ่อแม่เพิ่นก็จักสิเป็นแนวใดเนาะตอนนี้เนาะก็ลูกทั้งคนเลยเนาะทั้งหลานอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยน้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ น้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะโดยน้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องและเนาะไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี